สวัสดีครับ มาส่งงานครับ ตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียมครับเล็งรางนะครับเล็งราง แต่ก็ติดศูนย์ได้นะครับ หลังจะ ย้อยๆไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นรางอลูมิเนียม 130 ครับ ชัก 75 ปลายนะครับ ปลาย 40 เซนนะครับ ตัวนี้ก็ รอมารับนะครับ รอลูกค้ามารับ พามาดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเน้น ไม่อยากติดกระพี้นะครับ ก็สุดๆแล้วนะครับ ก็ไม่มีนะ ที่แรกคิดว่ามันจะมีตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็โอเค ไม่มีเลยนะครับ ก็เป็น แกนล้วนเลยนะครับ เป็นไม้ประดู่ ก็แดงครับผมนะแดง แดงแดงส้มๆนะครับ แต่ก็แดงแดงนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเห็นออกแดงๆนั่นแหละ ส้มก็จะเป็นลายๆนะครับผม จับขวามือนะครับ ตัวนี้จับขวามือไกลฝั่งนะครับ รางอลูมิเนียมครับ สายจะถูก เก็บไว้ใต้รางนะครับได้ สำหรับ ใส่ได้ ทั้งใต้รางแล้วก็นอกรางนะครับ ใส่ได้เลย แล้วแต่จะถนัดนะครับผม ก็เตรียมครับ มารับได้เลยครับผมก็จะเป็นปีก 50 ปลาย 40 เซนนะครับ ปีก 40 เซนหรือปีก 50 เซน ก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็มี 062 ครับ 987 2011 นะครับ สอบถามได้ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ